สวัสดีตอนห้าทุ่มป๋ายนะครับ แฟนเพจตี้น่ารักทุกท่านของนาทีป๋ายนะครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ผมจะปาทุกคนมาแป๋งตำลาวเผ็ดๆ โดยบ่ใส่น้ำตาลเลยนะครับ คือๆ แน่นอนนะฮะเนาะ <laughs> เวลานี้แหละนะครับ เป็นเวลาที่ดีที่สุดละนะครับเนอะ อ่ะ โอเคนะครับ ตำลาวปกติแล้วนะครับ เปิ้นจะบ่ค่อยขูดกั๋นนะครับผมเนาะ ถ้าจะหื้อลำมันต้องเยียะสับนะครับ แล้วก็เอามีดนะ ผ่าผ่าผ่าซอยซอยซอยอี้นะครับ มันจะออกมาเป็นโลโคคากตี้อี้เลยนะครับผมเนาะ แบบนี้แหละมีเท็กเจอร์แล้วก็ได้อรรถรสดีนะครับผมเนาะ หลังจากตี้เฮาสับสับซอยซอยไปสักบึดสักเมื่อนะครับผมเนาะ เฮาก็จะได้บักก๊วยเตดตามที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับผมเนาะ ระวังเม็ดมันตวยนะครับ ถ้ามันมีเม็ดเนี่ยมันจะขมนะครับผมเนาะ อ่ะ เรียบร้อยละ มา เฮามาเริ่มตำดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็จะใส่พริกแห้งลงไปเลยนะครับ ใส่นักๆ นะครับ หื้อมันเผ็ดๆ ฮ้อนๆ นะจ๊ะ หอมขาวนะครับ แล้วก็ตี้ขาดบ่ได้เลยก็คือผงนัวก๋าป้อครัวไปแอ่วนะฮะ ใส่นักนัวนัก ใส่น้อยนัวน้อย บ่ใส่บ่นัวนะครับ แต่ว่าถ้าเป๋นตำลาวนี่บ่ใส่ผงนัวบ่ได้เลยนะครับ มันเป๋นของตี้ขาดบ่ได้ มันสำคัญปอๆ กับเส้นบักก๊วยเตดเลยนะ <laughs> นะครับผมเนาะ เสร็จปุ๊บใส่บะนาวลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่อันอะหยังก็มะเขือส้มเพื่อความสวยงามนะครับ เพราะมันมีสีเนอะ แล้วก็ใส่บักกอกลงไปหน่อยนะครับ แล้วเฮาก็จะตำทุกอย่างให้มันเข้ากันนะครับผมเนาะ หลังจากตี้มะเขือส้มมันเริ่มแตกละนะครับ โพยใส่ฮ้าลงไปนะครับ อันนี้เป๋นฮ้าแห้งนะครับ ใส่ไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป๋นฮ้าเปียะลงไปแหมหน่อยนะครับ หรือว่าใผมีฮ้าต่อนนะ ฮู้จักฮ้าต่อนเนาะ ฮ้าปากกะดีตี้มันเป๋นตอนๆ นั่นน่ะ ใส่ไปตวยเลยก็ได้นะครับ เหมาะแน่นอนนะครับผมเนาะ อ้าย น้ำลายปุ ผมบอกเลย <laughs> นะครับ แล้วต่อไปเฮาก็ใส่บักก๊วยเตดนะครับ ใส่ไปเลยนะจ๊ะ เฮาบ่ต้องปรุงหยังสักอย่างแล้วนะครับผมเนาะ มันมีแค่ผงนัวกับฮ้าเนี่ยมันก็คือที่สุดละ เจื้อผมเถอะนะครับ น้ำป๋า น้ำตาลบ่ต้องใส่ น้ำตาลนี่ใส่บ่ได้เลยนะครับ ถ้าเป๋นตำลาวแบบนี้นะครับผมเนาะ ถ้าใส่น้ำตาลปุ๊บ รสชาติมันจะไปเลยเลยนะครับผมเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ ผมอยากได้โปรตีนนิดหน่อยนะครับ ก็เลยใส่กุ้งลงไปนะครับผมเนาะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตำลาวเผ็ดๆ คือๆ นะ ฮัดซะ <laughs> ผมบอกเลยนะครับเนาะ ว่าเหมาะนะครับ เมนูนี้มันตึงซ่า กิ๋นตี้ปากนี่มันตึงเผ็ดแผวง่อนวะนะ พอนะ <laughs> นะครับ เฮาก็จะมาตักเปี้ยงใส่ไปในจานของเรานะครับผมเนาะ พอเสร็จละ เดี๋ยวเฮาจะไปจิ้มกั๋นดีกว่าว่ามันจะเหมาะไหมนะจ๊ะ มา ป้านข้าวนึ่งนะครับผม ต้องกิ๋นข้าวนึ่งเท่านั้น กุ้ยเข้าไปเลยนะครับ กีบเข้าไปเลย พอพี่แก <laughs> อ่ะ everybody ยอกนะครับ <coughs> โอ้ย เผ็ด <coughs> เหมาะนะครับ ยังคือนะ ขออนุญาตกิ๋นกับบักกอกนิดหน่อยนะครับผมเนาะ มันหอมนะครับ มันหอมตึงมะนาว หอมตึงบักกอกนะครับ สูเนอร์นะครับ ลองเอาไปเยียะผ่อนะครับผมเนาะ ใผบ่มักเผ็ดนักก็บ่ต้องใส่พริกนักนะครับ แต่ว่าถ้าจะหื้อมันได้อรรถรสจริงๆ เนี่ย มันต้องใส่พริกหื้อมันนักๆ หื้อมันเติงๆ นะครับผมเนาะ อ่ะ ก็สุดท้ายนี้นะครับ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกท่าน Good night.